ได้ปลายังพอ ตะวันอยู่เทิง
ว่าแล้ว
อยู่เทิงจังไหนลงไปไล่กับปลาไม่สิเต้นออกเห็นบ่
หัวไปใส่ไป
เห็นบ่ ได้แล้วอีพ่อใหญ่ได้แล้วปลายังพอ ปลาขอบ่ ขึ้นมาเทิงพี่ตะวันมันสิเต้นออก
ปลาคอ
ตะวันพามาปลาขอนพี่น้อง ปลาขอนหวย คุณพ่อกำลังซา ตาแนมตาแนม
เราคุมันนำ ปานไว้มันสิไว้เอาไว้อันเนาะ
โอ้
มันสิไปอยู่ในหูเด้อพ่อเออ ปลาน่ะ
โอ้กระปู
แม่รถปั่นมาเรียบร้อย
เศร้า
นะหันแล้วกระจกมัน
บอกเขาแน่
บ่แม่นนะหันบ่ผู้ใดสิได้เอาไปใส่
จกอยู่เถียงพุ่น
เอาขึ้นเลยใช่บ่
เอออยู่เถียงพุ่น
อยู่เทียงอีพ่อว่ะ
ตั้นมา
เฮ้ยอยู่เทียง
หัวเถียงอันนั้นหัวหัวตูหัวตู
แล้ว ตั้นมาแล้ว
หัวตูบ จะเอาขึ้นตอนไหน
เออขึ้นว่านี่
บ้าห้าวมาเมื่อเช้านี่
ตั้นมา
เออจังไรจะน่ะขมาพระเจ้าอยู่บงเก้าแล้ว
แล้ว
อยู่ในหันแล้วหาเบิ่งดู
แม่นเลยกู เฝ้ากลัวแต่ว่านี่
มันไปไสสนะ
ตั้นมาแล้ว
ของเก้ามันนั่นแหล้ว
ไอ้บางคุดอยู่
ตั้นมาแล้ว ตั้นมา
ขึ้นมาไว้เลย
รถปั่นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปขึ้นไปเบิ่ง กัน เฮาสิได้จักสอบ
มองเก้ามันแล้วไปสิเต้นเอาไปใส่
คือว่าหากระปาในหันน่ะ
ตามมืออยู่แล้ว
ถามมานางดูแม่นเอาขึ้นบ่ ไปจังหน่อยครับไปขึ้นไปเบิ่งรถปั่น
แล้วปลาก่อน
ตะวันเด้อ ว้าวมันต้นนี้นะปลาน้อยๆก็มีเซยปลาดุกใหญ่นี่ปลาดุกพี่น้อง
ลุกไหน
ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
น้องตะวันนะเอาแต่ปลาขอนเอาไว้ในหันอ้าวพ่อพ่อโอ้ยตะละตะละโอ้ย ได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้สองตัวแล้วพี่น้องปลาดุกนะ แวบลง
ได้ปลาดุกหน่อย ได้ตัวตัวน้อยเอาแล้วแน่
ปลาดุก
นั่นนั่น
เอาแม่ปลาเค้กหน่อยนะตะวัน
ปลาเข็ง
นั่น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาดุกหลายแท้เอ๊ะตะวัน
ปลาหน่อย
อย่าไปจับดูบักกันนี่
เออมัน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 สิแทงมือ
ปักมือมึงนั่น
ปลาดุกได้ลูกอันนี้เงี้ยงมันสิปัก
จักย่านมัวนี่เลย
<laughs> ท่านบอกเป็นปลาคอเด้อ
ปลาโค ปลาโคนะโอ้ย่าน
เออมีเสยอุ้ยมีอีกแล้วผู้ผู้พ่อผู้ผู้มองนี่แห้งใหญ่นี่นี่
เออนั่นแหละ
ไง
ตากูก่อน
แล้วจะเอาเอาซาน้ำก่อนตะวันถามมาแนมอยู่พี่
จริงแหละ ตรงที่เนี้ยเป็น
เนมเนม
กบ
เอาปลาก็เฮาจะสิไปรุ่นอันกระสอบเฮาสิได้จักสอบพี่น้อง
ปู กับปู
เราจะมาโอ้ย มันเรียบร้อยบ่ทันจ้อย
ใส่
ท่านจำ
ใส่
เห็นอะไรบัดนี้
ใส่ แน่ ใส่
เจ้าก็มันสิลงหูบ่ยัก
ใจได้มันไปเลย
ลงมาเรียบร้อย
อืมอย่ามัน
เห็นอะไรจ้ะ
ไปบ่เอา
เอาไปเก่งลง
เอาตัวนี้เอาตัว
เป่งลงเอาบ่
เก่งก่อนตัวได้ในนี้บ่
นี้
อยู่ในนี้แหละ อุ้ยเสียดายเด้ตัวพวกนี้นึง <laughs> จนนั้นมันก็ไหลลงมาแหละ ที่พี่ลงพี่แล้วพ่อ ลงพี่แล้ว เห็นบ่
พูดกระทายเลย
กุ้งลาย
กุ้ง กุ้ง
มาห้ามกุกุนั่นปอกหน่อยมึงนะ
เก็บเอากุ้งมาตะบัน ป้ากุ้งคือลายแท้ เจ้าก่อนยามันเข่าหูได้พอ ปลาดุกนะ
บ่เห็นซ้ำบ่มีซ้ำ บ่มี
ป้าตะบันกุ้งใหญ่ตัวนั้นนะไอ้พ่อกุ้งใหญ่
ไง
นี่นี่นี่ปลาดุก แน่เขาหูแล้วปะยัก
รถบ้านมาแหละ
พ่อกุ้งตัวมักใหญ่หนึ่ง ตะวันเอาไม่ปลานะ
รถบ้านมาแหละ รถบ้านมาแล้ว
ใช้บ่เห็นฉับบ่ เด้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 
ตัวนี้แหละ
รถบ้านมาแหละ
เออปลาก็มาดอกสิเอาปลา
น้องน้อยป้าน่าจะบ่อยู่
อ้าวปลาขาวก็มี ปลาขาวปลาขาว
เอาใส่เอาใส่ ว้าเดี๋ยวเต้น
อย่าไปตรงตี้มันก็เต้นออกคือเก่าแล้วอย่าต้องอย่าต้อง
มันคือเต้นดี
ปลาดุกอ่ะนะหลุดไปหลุดมาอยู่
จับยากวะ
จับเนี่ย
อืม
เอาคุณเทิงสาดขึ้นเทิงโปะ
ปูกระปู กระปูปะปลา ปลา
จนมาสิออกอีกแล้วลูก
มึงก็ใส่อันน่ะไว้
นั่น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 อู้สองตัวสามตัว
ปู
ใส่บัวไว้
สามตัว โอ้สามตัวหนึ่งก็ใส่
ทำตัวบ่
นี่ปลาคอนนี่เอาปลาคอนให้บักตะวันน่ะ อืมเอา
เอา
ปลาคอนลูกไปปลาคอน เอาอย่าโต้งคักลายที่แหลมอนี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
น้ำน้อยๆยังก็มีปลา
โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้งตุ้งกับตัวบักใหญ่นึง
ปลา
โอ้ย
ปลา
ตะวันเห็นยังลูก
ปลา
เห็นปลา
เดี๋ยว
งานสองตัวพุ่น
โอ้ย
พ่อ
สองตัวพุ่น
เห็นแบบนี้ เราเห็นแบบนี้ อยู่แน่นอนอ่ะ
นั่นนี่ก็ยังบ่ได้มันอยู่นั่นนี่นะ
ปลาตัวกุ้งลายเลย
อืมกุ้งลายลี
อยากเอา
พอเอาไปก้อย
อยากเอาเด
เก็บใส่กระปุกบอกกันนะ
เออแหละจังเก็บเอาปลาก่อน บ่ไปใช้ดอกกุ้งนะ
เดี๋ยวเก็บอยู่เถอะโคกเด้อ
อืมสาดขึ้นมาแล้วอุ้ยปลา
เอามาเก็บเอานี่ อ่านเต้นจะเสียเก็บมั้ง
จะได้กุ้งพุ่นนะชู กุ้งตัวน้อยนะตัวใหญ่มันบ่ขึ้นมา
ได้ใจ
เนี่ยตัวนี้น้อยพอ
เอาครับผมขอน้อง
ตะวันเอาแม่ปลานะลูก ตะวันปลานะจ้ะพ่อใหญ่นะ
เอานี่บอก
ใช่
กุ้งนะ
กุ้งคือบ่เห็นขึ้นมา
กบปูทำ กบปู
จะได้พอมันก็บอกขึ้นมากุ้งนะ
มันน้ำเนาะ
เห็นแต่ปลาขาวหน่อยนี่
มันอยู่ที่
ปล่อยลงน้ำจ้ะปลาหน่อย
ปลาหน่อยปลาลงน้ำ
ปล่อยลงน้ำแต่วันปลาหน่อยนะ น้ำมันใหญ่
บ่ใช่ โอ้ ปลา ปลา
โอ้ย
เอาเอา
ปลา
เอาเอา
ว้าว
มา
ปลาขอน้อย นั่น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 
มา
นั่นนี่เฮงตัวใหญ่นี่ปลาดุก
มา
ตัวแม่กุ้งนี่รับทราบทีนี้
หุบใจ
เอาเอามือใส่
หุบใส่กระป๋องเอา เอามาจับได้ใช่บ่
จับได้
ปลายังตะวันน่ะ
ปลาปลาปลาคือปลาเก่งนะ
เอามา
ปลาข้อได้ลูกตัวนี้จับบ่ได้
อ๋อ จับบ่ได้ ยัง
ตะวันไปเอาในแม่ปลาหน่อยนะตะวันโยนลงน้ำนะมันเห็นน่ะ เดี๋ยวมันเต็ดดงแดงดงแดงอ่ะ
ใจดง
เออนั่นแหละจับเอาเอาลงน้ำเด้อ
บ่เลยจังมาเอาไปใส่น้องเฮาใส่กระดอก
กุ้งใหญ่กระดอกพอเก็บเอาตัวใดมันใหญ่นะ โหกำลังเริ่มพิธีพี่น้องเดี๋ยวเราจะค่ายพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ เอาปลาซะก่อนพี่น้องมาเด้อพออยากเก็บปลาขอน้ำน้องตะวันสวัสดีป้าลุงแน่
ปลาปลาปลาดู
<laughs> ลืมจะสิจบคลิปแล้วยักท่านหลับสบายดีซ้ำสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพออยากโอ้นี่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  ปลาปลาปลา
ปลาใหญ่บ่
เอาเบิดเลยใช่บ่พ่อปลานะ
พอแล้ว
ปลาน่ะได้
แล้วก็กุ้งมาแล้ว เดี๋ยวจังว่าเอามัน เล่นก่อน
บ่มีแนวสอนเนาะ
อืม อ่ะ
ผู้
ตัวเดียวก็ยังบอด
เห็นมาตะวันมันแม่นมันเข่าหู้แล้วบ่ลูก อุ้ยพ่อพ่อพ่อ
เอาอ่ะ
พ่อมา
อืม
บ่แม่นมันเข่าหู้แล้วบ่ตะวัน
แล้วยังสิเป็นลงมาอยู่
มาเอาปลาตัวนี้ก่อนนี่นี่หลายๆแท้ๆ
อืม
กุ้งกับพ่อกุ้ง
พอกุ้ง
ไม่เอา
หอยเน่าแกงขึ้น โอ้ย
ไปดู
ปลา บ่ใส่ เอาคือบ่เอา
น่ะ
น้ำปลาขาว
น้ำลายเฮ้
เข็ง
นั่นปลาขอนะอีพ่อวิทย์ไปแล้วบ่จัก
นะเด้
บ่ว่าที่จะมือใหญ่จะบิดไปแล้วปลาขอ
อ่า
โอ้ปูนี่ก็จะแซ่บแท้
น่ะ อีพ่อปลาขอในหมองมือจังน่ะบ่ว่าที่จะวิทย์ไปเลย
นั่งอยู่ดีแล้ว
แม่นจ้ะบ่ คือแวบโลดเด้อความความความโอ้ยน้องตะวันก็ได้
เอาอยากเอาปลา
เฮ้ยเอาบ่ได้ลูกย่านปลาดุก ขึ้นมาเทิงพี่อันนี้ไป
ทำไมมันใหญ่เอา
เออจังหน่อยแล้วเอาให้ลูก
ทำปลากระเดิด
ปลาปลานะไปเอาไปกอบกาบอยู่ในหันนะ
กระเดิด กระเดิด
ตะวันเอาออกมา
ยังอยู่ใน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ปลาลูกปลาดุก ใหญ่
โอ้
ใส่นี่บ่
โอ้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 
โอ้โอ้ไปไปเลยไปเลย
ใส่นี่บ่ ใส่นี่
อืม
ใส่ ใส่นี่
โอ้ยไปแล้วผู้
โอ้ยนี่
เอา
โอ้
ปลายัง ปลาขอปะ ตัวนี้ปลาดุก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  ปลาขอ
พุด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 คอ
ตะวันยำออกก่อน เอาปลาใหญ่ใส่
ที่ทำเปื้อนเปื้อนนะ
ตะวันยำออกก่อน
เจ็บแอวแตวตายแท้
อีพ่อใหญ่
เอาเอาแน่
อีพ่อใหญ่เจ็บแมวเลย
เอาเอาแน่
ไม่ปลาขอ
เอ้า
เปื่อนเบิด
ปลาเข็ง
เอ้าปลาเค็งนี่
อุ้ย <laughs> เอาขึ้นอย่าโต่งเลยไม่ลงหมองเก่าเลย ปลาขอหน่อย
มา
เอ้าปลาคอหน่อย
เอาบัตรเสียเอา
เอ้าปลาขาวหน่อย
อาแม่นนี่
เอ้าปลาคอหน่อยนี่
แน่ไปซ้ำ
วันนี้ ก็เต้นได้
เอ้า
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ปลามันทำไม
ไปเอาน้องนั่นอีกเนาะครับ